ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ ก็เป็นคลิปข่าวดีรายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมนะ สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยมนจะบอกว่าในเดือนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าชื่อเดือนเนาะ แล้วก็ราศีของคุณเนี่ยมันก็เป็นเดือนของคุณอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีข่าวดีอะไรบ้างนะ มีไพ่ Wish นะคะ Witchfire แล้วก็ Grey นะคะ ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะ พลังงานของชาวราศีกุมเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เหมือนกับว่าตัวคุณจะทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวของคุณเองค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นด้วยนะ มีใครก็หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็รวมถึงว่าอยากบอกให้คุณรู้ไว้ว่าทุกๆอย่างอะค่ะ คือมัน จุดจบอะมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ ผลลัพธ์ต่างๆมันก็ต้องมีจุดจบของมันเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีข่าวดีอะไรบ้างนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะ ข่าวดีของคุณนะ ชาวราศีกุมค่ะ ลุ้นไปด้วยเลยนะ ชาวราศีกุมข่าวดีของคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้าด้วย แปดไม้เท้า แปดถ้วยนะคะ เรารู้สึกว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันหนักหน่วงหรือเป็นอุปสรรคปัญหาที่คาราคาซังมาก่อนหน้านี้ค่ะ คุณจะเดินออกมาจากมันได้ อย่างแบบสง่างามเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความทรงจำหรือความรู้สึกว่าเรายัง เอ่อ จำมันได้ ยังรู้สึกกับมันเนี่ย แต่ว่าตัวคุณน่ะสามารถที่จะตัดแล้วก็เดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะคะ อีกนัยหนึ่งนะต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้รับข่าวสารข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่ก็เป็นได้ โดยภาพรวมเนี่ยมนมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ จะได้รับข่าวดีหรือว่าใครที่สมัครงานไว้ ใครที่กำลังเล็งงานที่ใหม่ๆอยู่อาจจะได้รับข่าวดี ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ในการเรียกไปสัมภาษณ์หรือว่าในเรื่องของการเรียกไปทำงานเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมนิดนึงนะ ชาวราศีกุมนะคะ ว้าว ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ Knight of Cups นะจ๊ะ แล้วอะไรอีกจ๊ะ สามถ้วย ถ้วยมารัวๆเลยนะคะ มีเก้าถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยแล้วก็สามถ้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกุมที่รอคอยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยู่ เรามองว่ามีเกณฑ์ที่จะเรียกได้ว่าได้พบเจอกับ ใครที่จะเข้ามาเติมเต็มในเรื่องราวของความรักเนาะ ทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ เขาอาจจะเป็นคนที่เอ่อเรียกได้ว่า มีเสน่ห์ทางคำพูดอะค่ะ แต่ว่าตัวคุณอาจจะเจอผ่านทางกลุ่มเพื่อน หรือการไปงานเลี้ยงสังสรรค์ งานมงคลต่างๆ ก็เป็นไปได้นะ เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนคุณอาจจะเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ด้วยก็ได้นะ ตัวเขาอาจจะดูเป็นคนเหมือนที่มีความแบบ แพรวๆ ดูแล้วมีเสน่ห์ อาจจะเป็นลุคที่ดูแบบ แบดบอยนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ขออนุญาตดูเปิดตัวตนแบบลักษณะเขาเพิ่มเติมให้นะคะ เจ็ดดาบนะจ๊ะ เป็นคนอาจจะมีความแบบเจ้าเล่ห์นิดๆด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอแหละ เมื่อจังหวะเวลาที่เหมาะสมเนาะ ตัวคุณ อ่า ตัวเขาอะก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นคนที่รู้จังหวะจากคนต่างๆ เหมือนกับรู้จังหวะว่าควรจะเข้าหาคุณ ในช่วงระยะเวลาไหนนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เจอแหละเร็วๆนี้แน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ เพิ่มเติมนะคะ ข่าวดีนะ หกดาบนะคะ หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่มันจะมีโอกาสของการประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังไว้ อ่า โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างหนักและเหนื่อยนิดนึงนะ แต่โดยรวมผลลัพธ์ค่อนข้างดีค่ะ โอเคจ้า ดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่นะ ขอเปิดเป็น Kawaii Tarot นะคะ Queen of Wands นะคะ Page of Cups นะคะ มีไพ่ราชินีถือไม้เท้า สองไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานแหละ ตัวคุณมองหาลู่ทางใหม่ๆ แล้วก็ช่องทางใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะ balance การเริ่มต้นใหม่ การทำงานชีวิตส่วนตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ มันทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งใจไว้เนาะ อาจจะมีความเหนื่อยนิดนึง แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมเป็น Crystal Card นะ ให้ชาวราศีกุมเลยนะคะ มีไพ่ Compassion Love นะคะ Abundance นะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ อยากให้คุณแก้ปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ด้วยความเห็นอกเห็นใจนะ เหมือนแบบประนีประนอมอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ การแสดงออก take action ในเรื่องราวของ เอ่อ ความรู้สึกที่มีอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีความปรารถนาดี มีความรักให้กับใครคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะ take action มันออกมาได้นะ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นนะว่า เอ่อ โลกนี้มันมีความสุขความสมบูรณ์รอคอยอยู่ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกในทางที่มันเป็น way ทางที่ใช่เท่านั้นเองนะคะ แล้วคุณก็จะเจอแบบโลกในแบบที่คุณต้องการนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันคลิปหน้านะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็คำทำนายไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่า ตรงกับตัวเองก็นำไปปรับใช้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงก็รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ